Next matchup เทพสากินนิม versus Bangkok Titans.
สำหรับ top lane นะคะ ทาง IZG นะคะ ส่งชนะสอนลงมานะ แล้วก็ BKT นะคะ ส่ง ADM
เขามีการซิมมาบอกผมว่าอย่าเรียกผมอดัมนะเพื่อนล้อให้เรียก Admiration
นั่นเอง เออโอเค jungle นะคะ IZG ส่งน้อยคิลเลอร์นะคะ มาบอกว่าเกมนี้ เอาเป็น Night Fail นะ เกมนี้เป็น Night Fail นะ BKT ส่ง NDD ลงมานะพ่อหนุ่ม Good Guy AP Carry นะคะ IZG ส่ง Leonac นะคะสำหรับทาง BKT ส่งลอยหันนั่นเอง AD Carry นะคะ เทพซ่าส่งทาง Silver Hawk ลงมา แล้วก็ BKT ส่ง BKT Sek นั่นเอง
นะ
ทาง Support นะคะ IZG ส่งดรสำรวยนะคะ มาเจอกับทาง BKT SKLZ ของทาง BKT นั่นเอง
แต่ว่าเกมนี้มาแต่ดรสำรวยครับหนูน้อยอาราเล่ไม่มานะฮะ
นะ
ก็แต่
เขาแบนกันแล้วเขาแบนครบ
เกมเมื่อกี้นี้เสกต้องบอกว่าเสกเล่นดาวเว่นได้ดุดันมากๆนะฮะสมจะคุ้มค่ากับการหยิบ ดราเว่นมาซึ่งเป็นตัวที่ต้องกดดันสตรองเรนนั่นเองนะครับก็ต้องมาดูกันว่าจะเป็นไงแล้วก็มีการเจอกันในป่าครับสำหรับทาง
เจอแล้ว
NED โดนยกธงไปโดยทางจาวันโฟครับหรือว่าไนท์ฟอลนะฮะแล้วจังหวะนี้ไล่ตบจะตายครับต้องเลคคอนนิ่งแล้วแฟดหลบเพราะว่าเจวิ่งมาด้วยอีกหนึ่งคนครับแล้วยิงช็อปบัสอัดเข้าไป
โอ้โห
first blood นะฮะตกเป็นของทางด้านชนะสอนที่เล่นเจในทันทีครับใช่ของเกาหลีไงที่แบบว่าเล่นประมาณว่าเน้น
ใช่
burst ศัตรูครับเวลาเขา teamfight ก็จะ burst ด้วย To the Sky เข้าไปเคาะ burst อะไรประมาณนี้แล้วโดนล็อกเข้าไป
นั่นโดนล็อกโดนล็อกแล้วยิงเพชรซิ่งอโล
แล้วก็เรียบร้อยครับดรสำรวย
นั่น เหลอจ้าน้องเจ
ยิง Shock Blast ไปแต่ไม่โดนนะครับจังหวะนี้กระโดด To the Sky เข้าไปต้องหลบกันเลยทีเดียวสำหรับทางบีกทีเสกแล้วโดนยกธงไปครับสำหรับทาง
อ่ะอ่ะอ่ะ
SKL แต่ยิงเกเตอร์แลนด์ใส่ทางด้านของเจที่มี damage ไม่ให้ตามเข้ามาแล้วสโมกกินเบรกไว้หนึ่งทีแล้วพยายามมาตัวรอดสำหรับทางบีกทีเสกแต่โดนยิง Shock Blast เข้าไปแล้วจังหวะนี้เคาะเข้าไปครับมี red buff แล้วแฟดตามไปตีอีกหนึ่งทีครับแม่แต่ก็คงต้องตายครับสำหรับทางด้านเจหรือว่าชนะสอนโดย
จะได้ไหมโอ้โห
SKL เก็บไปเหมือนกันและลูลูก็ไล่กลับครับพยายามไล่ยิงส่วนทางด้านบนนี้ก็มีการต่อสู้กันเกิดขึ้นครับมาโดนเอ็กซอร์เข้าไปครับสำหรับทางแอดไมเลชั่นแต่พยายามที่เอาซินวอลฮอกที่เล่นวารัสให้ได้กดบาเรียแล้วสวนยิงกลับในขณะที่ทาง ไซล่าพยายามที่จะช่วยแต่ไม่ได้จริงๆครับทำให้ทางเลนตันสามารถเก็บไปได้แล้วจังหวะนี้จับไปไหนจ้าแต่ว่ากาลิโอตามลงมาครับโอ้โห นะก็ต้องแฟดหลบกันเลยทีเดียวครับสำหรับทาง
นะ
ADM ที่เล่นเลนตันนั่นเองครับ
ตอนนี้สกอร์ทาง IZG นะขึ้นนำเป็น3-2ก็เนี่ยก็โดนกันอีกกับ BKT เสกโดนเคาะออก
มาต้องขอออกครับเพราะว่าสกายไลท์ตามมากิตเตอร์แลนด์ครับแล้วสโมกกินเก็บไปได้อย่างสวย้งามครับทางสกายไลท์โอ้โหบางครั้งจะฆ่าก็ฆ่าได้ง่ายเกินนะฮะ
โอ ไปแย่งบูเขาด้วยนะ
ตรงนี้ก็จะตีกันส่วนด้านบนก็เอาแล้วครับไดอาน่าพุ่งเข้ามาลูน่ารับพยายามรวบแต่รวบพลาดโดนแกบบิ้งรูทไปแล้วยิง Chain of Corruption แล้วสาดด้วย Hell's Arrow ครับจังหวะนี้โดน Ignite แต่สไลด์อันใดก็ไป
ไปละ
ลันเลดบีเดเตอร์แล้วเก็บไปได้อย่างสวยงามทาง ADM ครับ
นะ
เท่ากับว่า ทาง IZG ต้องมีทางเดียวอ่ะก็พยายามเอาป้อมนี้แลกกับทางด้านบนที่เลนตันกำลังโซโล่ฉายเดียวอยู่
เอาให้ได้ ใช่แล้ว
เหมือนกันแล้วปล่อยให้เจดึงตรงนั้นไว้ครับแล้วจังหวะนี้นี่ต้องไลเทียสกัดเข้าไว้เพื่อที่จะไล่ wave minion ครับแล้ว Chain of Corruption Hell of the Arrow ครับกระโดดเข้าไป Idol of the Dolan ครับลงมาโดนไวโกเข้ามาคาตากซึมขังไว้ในจังหวะนี้นะยังไม่มีใครตายกันนะฮะส่วนทางเคสามารถที่จะเก็บทางไกโอไปได้แล้วโอ้โหวารัสเกือบตายต้องแฟดหลบครับเกือบโดนป้อมยิงตายไปนะเมื่อกี้ส่วนทางด้านนี้พยายามที่จะ
BKC ยังคงตาม
Rocket Grab แต่ไม่ได้ก็แฟดมายิงฮะแล้วทางลูลูเก็บ double kill ไปได้โดยการเก็บวารัสไปนะฮะ
ค้อนอะตีใกล้อะใช่ไหมโอ้โหเข้ากันในป่าแล้วในตอนนี้นะคะ
โอ้โหแม่จะมาแย่ง blue buff ครับแม่แล้วโดนลูน่ารัดตามไป Chain of Corruption เบรกมาครับแล้วก็เซงเกทอนมันใหญ่มากแล้ว Idol of the Dolan ครับแต่โดนเบรกไว้ด้วยลูลูด้วยไวโกสวยงามครับทำให้ดูดได้ไม่เต็มที่ฮะแล้วก็ลอยฮันครับที่เล่นไดน่าสามารถเก็บไปได้ในจังหวะนี้และลูลูสามารถเก็บทางด้านของจาวันโฟได้ด้วยนะฮะ
ตอนนี้ก็เป็นอีเบอร์เซอร์เกอร์กริปนั่นเป็นรองเท้ายิงไวใช่ไหมเอาเข้า
ครับโดนสไลด์ไดเข้าไปครับลันเลบิเดเตอร์ครับเคสเซนสแลดเข้าไปแล้วจังหวะนี้ลูน่ารัดคอออกแล้วลูน่ารัดอีกทีหนึ่งครับสบายสบายครับทางไดอาน่าครับ auto attack แต่ โอ้โหจังหวะนี้โดนเลคคอนนี่แล้ว
โอ้ย
Chain of Corruption ไปแต่โดนลูน่ารัดเข้าไปรวบเข้ามาในจังหวะนี้พยายามเยี่ยวตัวรอดแต่จ่าวันโฟมายกธงช่วยจินโวเขาพยายามเอาตัวรอดแต่ไม่รอดแน่นอนครับจังหวะนี้โอ้โหมาสไลด์อันใดแล้วก็ดอมิไนไปก็ไม่ไหวสิครับ ADM เก็บไปอย่างสวยงามแล้วก็ตะไคร้ซึมออกมานะแต่แฟดออกไปได้เหมือนกันครับสำหรับทางด้านของ BKT ครับ
ดราก้อนตัวที่2ของเกมตัวไปของเคียวแล้วตอนนี้ก็พยายามไล่ฆ่ากาลิโออยู่นะในตอนนี้นะคะแดน่าพยายามที่จะเข้าไปรวบนะเจอไวโกเด้งดึงเข้าไปแฟดเข้ามา
เนี่ย มาเซียงเกตทอนครับไอดอลออฟโดลันไม่สามารถทำอะไรได้เลยในจังหวะนี้ครับตกเป็นของทางฝ่าย BKT ที่เป็นฝ่ายไล่คืนพอเกฟสามารถฆ่าทางไกโอไปได้แล้วจังหวะนี้จาวันโฟก็ไม่รอดครับโดนทางเคใช้ไลท์เชฟฟูรี่เก็บไป Chain of Corruption มาแต่ไม่โดนจังหวะนี้ล็อกเก็ตแก๊ปไปโดนทางลูลูของสกายไลท์นะฮะแต่ว่าก็เป็นการเบรกช่วยให้ทางวารัสเนี่ยมีเวลาในการหนีเท่านั้นเองครับนะครับมีทาบิเท่านั้นเองในขณะที่ทางด้านของ AP Carry นี่ทางแดน่าของมาแล้วครับยกธงมาแล้วคาตาไคซึมก่อไปแต่เกฟควิกดอออกสบายๆจังหวะนี้กลายเป็นทางทางวันโฟเองที่ต้องถอยครับโดน
เข้าแล้ว
ulti ของเกฟอัดไปหน้าล่วงแล้วเสียงก็ทอนลงมาครับพร้อมไอดอลโดลานแต่ว่าลูลูอีกแล้วครับที่มาไวโกอัดหน้าไปตัวลอยเคว้งคว้างแล้วตายด้วยครับสำหรับทางไกโอแล้วเก็บไปหนึ่งศพครับสำหรับทาง BKT เสกที่เล่นทางด้านเกรฟครับได้ไปแล้วในจังหวะนี้ triple kill ครับแล้วก็ตายลงไปโดยเจมาทูเดอะสกายแต่ก็ไม่รอดเหมือนกันครับสำหรับเจครับโดนทางลูลูยิงกิตเตอร์แลนด์เก็บไปในดอกสุดท้ายครับ
เป็นการเรียกเกมลับ
คือไอ้แฟจีดับ แล้วค่อนข้างที่จะลำบากในช่วง draft มากกว่า draft ค่อนข้างที่จะผิดพลาดอยู่นิดนึงอ่ะ
จะเอาไดอาน่า
เอาจังหวะนี้จะเอาไดน่าครับเคสเซนสไตไปครับแม่แต่ว่าเจอซอนยาเอาการยกมาแล้ว
เจอซอนยา
Intervention แล้วสวนเข้าไปครับลูน่ารันแล้วรวบเก็บ kill ได้หนึ่งศพสำหรับทางไดน่าที่กำลังจะตายฮะในจังหวะนี้จาวันโฟมาทำไมครับโดนไลเทฟูรี่อัดหน้าเข้าไปครับตายในทันทีเกมมาควิกดอครับสโมกินบัคช็อตอัดไประยะประชิดไส้แตกเลยครับจังหวะนี้ด็อกเตอร์สำรวยซวยอีกแล้วครับแม่ซวยทุกเกมจริงๆฮะ
นี่อาซาจีทางตัวฮอกที่เล่นวารัสก็พยายามที่จะเขาเรียกว่าฟาร์มกันสุดฤทธิ์เอ้ยเจอแล้วเหรอ
Surrender ครับมากลายเป็นว่าของทางด้าน IZG หรือว่าเทพซ่ากินนิ่มขอ surrender ไป 2 เกมติดเลยนะครับแม้แต่เกมที่ 2 ในเซตที่ 2 นี้ด้วยนะฮะก็จบไปครับชัยชนะตกเป็นของทาง BKT 2 เกม 2 เซตวันนี้เต็มๆครับ